สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับโรงกลึงพีรพัฒน์การช่างของเราอยู่นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอไพศาลีนะฮะ มาติดงานตัวยกมันนะฮะให้ลูกค้านะฮะอยู่อำเภอไพศาลีนะครับ ก็วันนี้มาติดด้วยกันทั้งหมด3คันด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งตัวคานโค้งนะฮะ คานโค้งแล้วก็เป็นตัว L50 นะฮะ มีตัว L50 แล้วก็ตัว36แรงนะฮะ36แรงอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทดสอบระบบเรียบร้อยเก็บสีนะครับ ระบบ control เดินเรียบร้อยนะฮะ นะครับ ก็บ้านนี้นะฮะ เราก็มาติดแล้วนะฮะทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ14คันแล้วนะฮะ ที่หมู่บ้านนี้ฮะหมู่บ้านเดียวนะครับ อำเภอไพศาลีนะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับคานยกมันนะฮะหรือตัวยกอเนกประสงค์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะฮะ 084-473-1539 นะครับโทรสอบถามได้เลยนะฮะ ราคาเป็นกันเองนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะ ถ้างานไม่ดีแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับ ก็คงไม่ได้มาติดที่เดิมอีกนะฮะ บ้านนี้บ้านเดียวนะครับ10 กว่าคันนะฮะ ยกได้สูงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม 084-473-1539 นะฮะ ช่างชัยนะครับยินดีให้บริการนะฮะ 084-473-1539 นะครับ หรือจะทัก ID Line มาก็ได้นะครับผม ทักมาทาง LINE ก็ได้นะครับ ID Line ก็เบอร์โทรเหมือนกันครับผม 084-473-1539 นะครับติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ